วันนี้ที่บริเวณศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยเทศบาลตำบลตลาดน้อยอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายแมนรัตน์รัตนสุคนธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสระบุรีเชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวนสองร้อยชุดและเต็นท์จำนวนสองร้อยหลังไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีโดยมีนายสมศักดิ์บุญสูงผู้ชำนาญการสงเคราะห์ผู้ประสบภัยผู้แทนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระบุรีในอำเภอบ้านหมอและผู้แทนหน่วยงานราชการร่วมพิธีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นอันจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายและสามารถนำไปใช้ในยามจำเป็นหรือในห้วงที่มีฝนตกหนักอีก ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบรวมถึงเจ้าหน้าที่ได้รับทราบยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ทั้งนี้หลายหน่วยงานในพื้นที่ต่างเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องแล้ว